โดนครับผม อุ้ยเอาแล้วครับอันซ้ายนี่ลงไปที่ล่างนะครับผม โดนครับโดนครับผม ไปเอาอีกแล้วนะครับอันซ้ายนี่ นี่ โดนครับผม เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วลากเขาลากเบาๆโดน ครับกำลังจะคว้างอันนี้นะครับไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว โดนครับผม ตะเพียนไซส์สวยครับโอ้ย เต็มปาก อย่างงามครับผมใหญ่นี่ครับ ใหญ่ครับผมตัวนี้ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC รวมถึงนานานักตกปลานะครับผม ก็ตอนนี้ก็5 โมงกว่าไปแล้วครับ แดดยังแรงอยู่เลยนะครับผม ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรามาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำนะครับอ่างชำนาคนะครับผมชื่ออ่าง ตั้งอยู่ที่ตำบลนาอินอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ตะปองก็เอา คันตกหน้าดินมา3 คันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาใหม่เมื่อวานเย็นนะครับ หมายตรงนู้นที่ไปนั่งเปิดไม้ไม่ได้เรื่องเลยครับตรงนี้ยังพอได้ตัวนะครับผม ก็เหยื่อวันนี้ก็ยังเป็นของค่ายฟินฟ็อกนะครับผม เหยื่อรำระเบิดนะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม ไปครับตอนนี้ก็ได้ลงเป็นหนึ่งล่างละ เห็นปลาขึ้นนะครับก็เลยตีก้อนเลย เดี๋ยวรอลงอีกสองหลังครับผมไปครับลุย โอเคครับผมลงสองหลังก่อนนะครับเดี๋ยวอีกหลังนึงจะเปลี่ยนอะไรนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวรอลุ้นสองหลังก่อนครับผม โอ้ยไปแล้ว โดนครับผม โอ้โห ปลานิลเล็กครับ <laughs> ตัวแรกครับผมไม้แรกชุดแรกครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ น่าจะโดนนะครับผม โอ้ปลาทู โอ้โห ปลาทูครับผมลำระเบิดอร่อยของแท้ โอ้ จับแจ๋วครับ นี่นะครับ น่าจะโดนนะครับ เหมือนไม่โดนครับผม โดนครับผม เปลี่ยนไซส์สวยๆเลยครับนี่ เดี๋ยว ถ่ายพันในลอกนะครับผมเดี๋ยว ต้องแก้ไขนะครับ เอาไว้ก่อน มันโดนปลามาด้วยหรือไง หรือโดนอะไรครับ มันทำไมตื้อๆมา จะเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม โอ้มีปลาติดมาจริงด้วยโอ้โหมันกินนอนครับตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ โอ้โห เก็บมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับนี่ <laughs> ติดข้างตามาเลย แดงแก้ไขไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเอาไป ที่บ้านนะครับทำตรงนี้ไม่มีสมาธิตกปลาเลย มันพันในลอกแบบไหนก็ไม่รู้ครับปลาก็กินนะครับอันนี้นี่ ซ้ายมือนะครับ ก็สองขันก็สู้ครับผม อุ้ยเอาแล้วครับอันซ้ายนี่ลงไปที่ล่างนะครับผม โดนครับโดนครับผม เป็นรุ่นนี้นะครับปลานิลครับผม ไปเอาอีกแล้วนะครับอันซ้ายนี่ นี่ สายสวยหน่อยครับนี่ เดี๋ยวครับผม เก็บ เฮ้ยอันนี้ก็เอาวะ อุ้ยเอาพร้อมกันเลยวะ <laughs> เอาอันขวาก็ได้ครับ มา นึกว่าไม่มา เพี้ยนครับผม เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วลากเขาลากเบาๆโดน โดนครับผม ตะเพียนไซส์สวยครับนี่ มาอีกหนึ่งตัวครับ เก็บครับผม อุ้ยขวาโอ้ลงไปเด้งเลย ตีลงน้ำปุ๊บนะครับ โดนวะ หลุดหรือไง โอ้โห เอาอีกแล้วนะ ลง เอ๊ะ แล้วสองครั้งแล้วนะ คืออะไรนี่ 2 ครั้งนะครับ ลงถึงน้ำกินเลย เล็กเต้วไม่ได้ตัวนะครับ ขวามือนี่เอาอีกแล้วนะครับ เอาอีกแล้วนะครับ น่าจะเอาละ อยู่ครับคราวนี้อยู่ แน่นอนเฮ้ย รุดหรือไง รุดจริงๆว่ะ รุดนะครับเม็ดโฟมหายไปเม็ดนึงเลยดิ ครับกำลังจะคว้างอันนี้นะครับไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว โดนครับผม ตึงมือเลย ไม่รู้ว่าโดนส่วนไหน ตะเพียนไซส์สวยครับโอ้โห เต็มปาก อย่างงามครับผมใหญ่มาก นี่ครับ ใหญ่ครับผมตัวนี้ โอ้โหแจ๋ว เอาไง กินมั้ยฝังโอ้ กินพร้อมกัน <laughs> อุ้ยโดน ไม่โดนว่ะ โอ้โหอะไรวะ โอ้ยเอาแล้ววะขวามือเอาแล้วครับเอาแล้วเด้งแล้ว โดน ลงเป็นเอาเลยนะครับผม โอ้โห ใส่สวยอีกแล้วมาอีกหนึ่งตัวครับ นี่ไง เอาแล้วครับผม เริ่มกระตุกอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับนั่นไง อยู่ซะด้วยครับ ลองกินเลยนะครับผม มาอีกหนึ่งตัวครับ แจ๋ว ก่อนนะครับเมื่อกี้เอาอะไรเงี้ย โอ้ยพลาดว่ะ วัดไม่โดน
เอาสิวางเลยเอาสิเอ๊ะ
โดน
ขนาดเขา
<laughs> กินให้เต็มปากก่อน
วางตรงนี้ปุ๊บเนี่ย กอกลับกับหมอกินปุ๊บเขาวางอ่ะมันก็ยังไม่ติดดิถ้าเป็นตะกอนนะติดเลยแล้วมั้งหมอ วางกลางคัน
นี่ <laughs> ไปหนึ่งตัวครับผม ตะเพียน อันนี้ยังไม่ได้กออะไรนะครับผม แต่เหมือนมีปลาเข้ามากินแล้วเมื่อกี้ นั่นไง
นะยังเอาอยู่ โดนไหม
น่าจะโดน
เทียน
โอ้
รุ่นเดียวกัน
หาย หนึ่งแต้มครับผมเก็บ
รุ่นเดียวกันเลย เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วัด
โดน มีไซส์วะเอง เฮ้ยหลุดซะมั้ง
มุนหรอกมั้ง มุน
ไม่หมุน
มุน มุน
ไม่น่าหมุน
เออถ้ามีสายฟ้าออกข้างไปแล้ว มุน ใช่ มุน ข้างวันก็กี่แล้วน่ะ
ไซส์สวยวะ โอ้โห
ดูกินเหยื่อ โอ้กินเหยื่อมากออกมั้ง
โอ้
ที่ท้องเองไม่ใช่อะไรนะเหยื่อ
ตัวใหญ่
แล้วรุด
ยังลอย ครับลงต่อครับผมโอ้โหกำลังจะคว้ากันนี้
ง่ายตรงนี้ ง่ายตรงนี้
เขากินเลยวะ
ขึ้นง่ายดีปลาเนี่ย เนาะพอดีไม่มีติดด้วย นี่ก็คนนั้นทำไว้เห็นเลยมอมก็ว่ามาเองทำ
ได้สักไม้สองไม้ก็ เก็บกลับแล้วนะครับเดี๋ยวจะมืดเกิน
ตกกุ้งนะเองปีนี้
ไม่ได้ตกเลยเนี่ย
ไม่มีตัวแล้วก็ไม่ดังกันด้วยเนี่ยมั้ง
ก็น่าจะมีแต่ว่า เราไม่ได้มาตก
พี่ซักก็ไม่เห็นได้เหรอ
เขามางมไง
ปตุเกเขาก็ได้นะ
งมโอ้ยไปแล้ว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 
เอาเร็วแรงด้วย
สายมือดึงยังแรงนะครับตะกี้ ท่านได้วัดเลย
เพียดนั่นแหละ ไม่มัดไหม
ยังไม่ได้มัด ไปแล้วครับ โอ้ไม่ทันวะ โอเคครับเดี๋ยวเก็บไว้เลยนะครับอันนี้ ตึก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 นะครับเมื่อกี้
น้ำตาไหล
ฮะไม่หลาย นี่ไง
เอาแล้วเอาแล้วสิเอาสิเอาเลยปุ๊บ โดน
ไม่โดน
โดนมั้ง
ไม่โดน
วาย
ฮะ
เดี๋ยวแล้วงั้น ตายยวบน่าไม่โดนหรอกไง
ไปครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับผม มาครับผมมาดูผลงานวันนี้กันนะครับ ก็ พอได้ตัวสวยๆไซส์สวยๆเลยนะครับผมนี่ ก็ได้หลายแต้มเลยนะครับช่วงแรกๆนี่อาจจะยังไม่กินนะครับ พอแดดมันจ้าซะเหลือเกินนะครับผมพอแดด ลมตกแค่นั้นแหละครับนี่ โอ้โห โอเคครับผมเหยื่อสูตรนี้ของลำระเบิดก็ ยังใช้ได้ดีนะครับผมแต่ว่าของตะปองก็หมดละทีนี้ก็จะเป็นการปั้นมาใช้เองนะครับผม ก็จะมีลำมีไผ่เขียวนะครับมี มะขวิดแล้วก็แยมโลนะครับผม แล้วก็จะเติมกะทิมานะครับพรุ่งนี้ หรือวันต่อไปนี้จะทำเป็นสูตรของตัวเองแล้วครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม เจ๋วครับ